บทที่ 19 เปาโลสอนผู้ที่เชื่อในเมืองเอเฟซัส ต่อมาขณะที่อปอลโลยังอยู่ในเมืองโครินธ์นั้น เปาโลได้ไปตามแว่นแคว้นฝ่ายเหนือ แล้วมายังเมืองเอเฟซัส และพบสาวกบางคน จึงถามเขาว่า ตั้งแต่ท่านทั้งหลายเชื่อนั้น ท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่า เขาตอบเปาโลว่า เปล่า เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เราก็ยังไม่เคยได้ยินเลย เปาโลจึงถามเขาว่า ถ้าอย่างนั้นท่านได้รับบัพติศมาอันใดเล่า เขาตอบว่า บัพติศมาของยอห์น เปาโลจึงว่า ยอห์นให้รับบัพติศมาสำแดงถึงการกลับใจใหม่ก็จริง แล้วบอกคนทั้งปวงให้เชื่อในพระองค์ผู้จะเสด็จมาภายหลัง คือพระเยซูคริสต์ เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้น เขาจึงรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูเจ้า เมื่อเปาโลได้วางมือบนเขาแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาบนเขา เขาจึงพูดภาษาต่างๆ และได้พยากรณ์ด้วย คนเหล่านั้นมีผู้ชายประมาณ12 คน ข่าวประเสริฐจากเปาโลได้แพร่กระจายตลอดทั่วเอเชีย เปาโลเข้าไปกล่าวโต้แย้งในธรรมศาลาด้วยใจกล้าสิ้น3 เดือน ชักชวนให้เชื่อในสิ่งที่กล่าวถึงอาณาจักรของพระเจ้า แต่บางคนมีใจแข็งกระด้างไม่เชื่อและพูดหยาบช้าเรื่องทางนั้นต่อหน้าชุมนุมชน เปาโลจึงแยกไปจากเขาและพาพวกสาวกไปด้วย แล้วท่านได้ไปโต้แย้งกันทุกวันในห้องประชุมของท่านผู้หนึ่งชื่อทีรันนัส ท่านได้กระทำอย่างนั้นสิ้น2 ปี จนชาวแคว้นเอเชียทั้งพวกยิวและพวกกรีกได้ยินพระวจนะของพระเยซูเจ้า เปาโลทำการอัศจรรย์เหนือธรรมชาติ พระเจ้าได้ทรงกระทำการอัศจรรย์อันพิสดารด้วยมือของเปาโล จนเขานำเอาผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนจากตัวเปาโลไปวางที่ตัวคนป่วยไข้โรคนั้นก็หาย และวิญญาณชั่วก็ออกจากคน แต่พวกยิวบางคนที่เที่ยวไปเป็นหมอผีพยายามใช้พระนามของพระเยซูเจ้าขับวิญญาณชั่วว่าเราสั่งเจ้าโดยพระเยซูซึ่งเปาโลได้ประกาศนั้น พวกยิวคนหนึ่งชื่อเสวาเป็นปุโรหิตใหญ่มีบุตรชาย7 คนซึ่งได้กระทำอย่างนั้น ฝ่ายวิญญาณชั่วจึงตอบเขาว่าพระเยซูข้าก็รู้จัก และเปาโลข้าก็รู้จักแต่พวกเจ้าเป็นผู้ใดเล่า คนที่มีวิญญาณชั่วสิงอยู่จึงกระโดดใส่คนเหล่านั้นและเอาชนะเขาและปราบเขาลงได้จนคนเหล่านั้นต้องหนีออกไปจากเรือน ทั้งเปลือยกายและบาดเจ็บ เรื่องนั้นได้ลือกันไปถึงหูคนทั้งปวงที่อยู่ในเมืองเอเฟซัสทั้งพวกยิวกับพวกกรีก และคนทั้งปวงก็พากันมีความเกรงกลัว และพระนามของพระเยซูเจ้า ก็เป็นที่ยกย่องสรรเสริญ มีหลายคนที่เชื่อแล้วได้มาสารภาพและเล่าเรื่องการซึ่งเขาได้กระทำไปนั้น และหลายคนที่ใช้เวทมนต์ได้เอาตำราของตนมาเผาเสียต่อหน้าคนทั้งปวง ตำราเหล่านั้นคิดเป็นราคาถึง 50,000 เหรียญเงิน พระวจนะของพระเจ้าก็บังเกิดผลอย่างมากและมีชัย ครั้นสิ้นเหตุการณ์เหล่านี้แล้วเปาโลได้ตั้งใจว่าเมื่อไปทั่วแคว้นมาซิโดเนีย กับแคว้นอาคายาแล้วจะเลยไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และพูดว่า เมื่อข้าพเจ้าไปที่นั่นแล้วข้าพเจ้าจะต้องไปเห็นกรุงโรมด้วย ท่านจึงใช้ผู้ช่วยของท่านสองคนคือทิโมธีกับเอลัสทัสไปยังแคว้นมาซิโดเนีย ฝ่ายท่านก็พักอยู่หน่อยหนึ่งในแคว้นเอเชีย ผู้ทำรูปเคารพก่อให้เกิดการจลาจล คราวนั้นเกิดการวุ่นวายมากเพราะเหตุทางนั้น ด้วยมีชายคนหนึ่งชื่อ เดเมตริอัสเป็นช่างเงินได้เอาเงินทำเป็นรูปพระ อาร์เทมิส ทำให้พวกช่างเงินนั้นได้กำไรมาก เดเมตริอัสจึงประชุมช่างเหล่านั้นที่ทำการคล้ายกันแล้วว่าท่านทั้งหลายท่านทราบอยู่ว่าพวกเรา ได้ทรัพย์สินเงินทองมาก็เพราะทำการอันนี้ และ ท่านทั้งหลายได้ยินและได้เห็นอยู่ว่าไม่ใช่เฉพาะในเมืองเอเฟซัสเมืองเดียวแต่เกือบทั่วแคว้นเอเชียเปาโลคนนี้ได้ชักชวนคนเป็นอันมากให้เลิกทางเก่าเสีย โดยได้กล่าวว่าสิ่งที่มือมนุษย์ทำนั้นไม่ใช่พระ น่ากลัวว่าไม่ใช่แต่อาชีพของเราจะเสียไปอย่างเดียว แต่พระวิหารของพระแม่เจ้าอาร์เทมิสซึ่งเป็นใหญ่ จะเป็นที่หมิ่นประมาทด้วย และสง่าราศีแห่งรูปของพระแม่เจ้านั้นซึ่งเป็นที่นับถือของบรรดาชาวแคว้นเอเชีย กับสิ้นทั้งโลกจะเสื่อมลงไป ครั้นคนทั้งหลายได้ยินดังนั้นต่างก็โกรธแค้นและร้องว่า พระอาร์เทมิสของชาวเอเฟซัสเป็นใหญ่ แล้วก็เกิดการวุ่นวายใหญ่โตทั่วทั้งเมือง เขาจึงได้จับไกอัส กับอาริสทานคัส ชาวมาซิโดเนียผู้เป็นเพื่อนเดินทางของเปาโลลากวิ่งเข้าไปในโรงมโหรสพ ฝ่ายเปาโลใคร่จะเข้าไปในหมู่คนด้วยแต่พวกสาวกไม่ยอมให้ท่านเข้าไป มีบางคนในพวกเจ้านายที่ประจำแคว้นเอเชียซึ่งเป็นสหายของเปาโลได้ใช้คนไปวิงวอนขอเปาโลไม่ให้เข้าไปในโรงมโหรสพ บางคนจึงได้ร้องว่าอย่างนี้บางคนได้ร้องว่าอย่างนั้นเพราะว่าที่ประชุมวุ่นวายมากและคนโดยมากไม่รู้ว่าเขาประชุมกันด้วยเรื่องอะไร พวกเหล่านั้นบางคนได้ดันอเล็กซานเดอร์ ซึ่งเป็นคนที่พวกยิวให้ออกมาข้างหน้าอเล็กซานเดอร์จึงโบกมือหมายจะกล่าวแก้แทนต่อหน้าคนทั้งปวง แต่เมื่อคนทั้งหลายรู้ว่าท่านเป็นคนยิว เขาก็ยิ่งส่งเสียงร้องพร้อมกันอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงว่าพระอาร์เทมิสของชาวเอเฟซัสเป็นใหญ่ เมื่อเจ้าหน้าที่ทะเบียนของเมืองนั้นยอมคล้อยตามจนประชาชนสงบลงแล้ว เขาก็กล่าวว่า ท่านชาวเอเฟซัสทั้งหลาย มีผู้ใดบ้างซึ่งไม่ทราบว่าเมืองเอเฟซัสนี้เป็นเมืองที่นมัสการพระแม่เจ้าอาร์เทมิส ผู้ยิ่งใหญ่ และนมัสการรูปจำลองซึ่งตกลงมาจากดาวพฤหัสบดี เมื่อข้อนั้นกล่าวโต้แย้งไม่ได้แล้ว ท่านทั้งหลายควรจะนิ่งสงบสติอารมณ์ อย่าทำอะไรวู่วามไป ท่านทั้งหลายได้พาคนเหล่านี้มาซึ่งไม่ใช่เป็นคนปล้นพระวิหารหรือพูดหมิ่นประมาทพระแม่เจ้าของพวกท่าน เหตุฉะนั้นถ้าแม้เดเมตริอัสกับพวกช่างที่มีอาชีพอย่างเดียวกันเป็นความกับผู้ใด วันกำหนดที่จะว่าความก็มีผู้พิพากษาก็มี ให้เขามาฟ้องกันเถิด แต่ถ้าแม้ท่านมีข้อหาอะไรอีกก็ให้ชำระกันในที่ประชุมตามกฎหมาย โดยว่าน่ากลัวเราจะต้องถูกฟ้องว่าเป็นผู้ก่อการจลาจลวันนี้เพราะเราทั้งหลายไม่อาจยกข้อใดขึ้นอ้างเป็นมูลเหตุพอแก่การจลาจลคราวนี้ได้ ครั้นกล่าวอย่างนั้นแล้วท่านจึงให้เลิกชุมนุม